ฝากนะครับฝากด้วย นะมีหน้าที่ไต่สวนแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไม่ใช่ มีหน้าที่ นะวินิจฉัยเสียเองเดี๋ยวก็จะประชาชนจะไปเข้าใจว่าท่านเป็น ศาลรัฐธรรมนูญเสียเองอันนี้คือประชาชนเขาฝากมานะ ฝากลองท่านลองพิจารณาดูนะ นะท่านส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยดีกว่า นะท่านจะไปตัดสินเองเลย เดี๋ยวก็เหมือนคดีในบอสออกคำสั่งไม่ฟ้องอ่ะ นะจบที่อัยการ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าจบที่รุ่นเรา เด็กๆนักเรียนถึงต้องออกมาประท้วงเพราะมันไม่ไหวแล้วบ้านเมืองเนี่ยองค์กรอิสระอะไรต่างเนี่ยโดนตั้งคำถาม เนี่ยผมกำลังตั้งคำถามว่าท่าน อย่าไปตัดสินเองท่านส่งเถอะครับท่านไต่สวนแล้วท่านก็ส่งไปถึงแม้ท่านจะอะไรไงส่งไปเถอะครับ นะทุกคดีส่งไปนะครับให้ศาลตัดสินไปคดีศิระ นะ ที่โดนกล่าวหาไปกลางที่ภูเก็ตตำรวจนะเขาก็ส่งไปสุดท้ายคุณศิระ พอศาลวินิจฉัยมาคุณศิระก็เป็นไงใสสะอาดเลยกลายเป็นคนดีเลยนะครับเดี๋ยวนี้กลายประธานกรรมาธิการกฎหมายนะ เนี่ยคุณศิระเนี่ยก็ส่งไปเรื่องคุณศิระ สุดท้ายเป็นไงก็ศาลตัดสินมาคุณศิระก็ ใสสะอาดจบไม่มีข้อกล่าวหาผมว่าอยากจะฝากให้ส่งไปนะครับ นะจะได้เห็นว่าประเทศเรานั้นมีมาตรฐานเดียวนะไม่ใช่มาตรฐานกู <laughs> นะครับ นะอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมานะ อาจารย์ก็นั่งดูไปนะ นะครับ ว่ากันมาครับ นะครับสบายสบาย TikTok เป็นไง ข้าราชการไทยเสพติดคอร์รัปชันอ๋ออันนี้ทาง TikTok นะ TikTok เขาว่าอย่างนั้น นะ TikTok เราก็มี 200,000 กว่าคน YouTube 200,000 กว่าคน Facebook เกือบ 800,000 คนรวมแล้วเรามีประมาณ 1,200,000 กว่าคนผู้ติดตามเรานะครับ นะ TikTok เข้ามาแล้วก็กดติดตามด้วยนะ โอ้หลายๆอันก็แรงอยู่นะไม่กล้าอ่านกลัวไม่ได้มาจัดรายการ นะครับ ก็อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามกันมาอาจารย์ก็สบายๆนะครับวันนี้อยู่บ้าน เรื่องฟ้อง เรื่องบิ๊กฟ้องลุงอ๋อเรื่องบิ๊กโจ๊กฟ้องลุงตู่ตะกี้ก็พูดไปแล้ว ก็เขาอยากฟ้องก็ฟ้องไปก็ฟ้องศาลปกครองนะแต่ถ้าเกิด บิ๊กโจ๊กมั่นใจก็ฟ้องลุงตู่ก็ฟ้องนี่เลยศาลทุจริตไปเลย นะครับนะโอ้โหก็ถือว่า บิ๊กโจ๊กนี่กล้านะกล้าฟ้องนายกนะ <laughs> นะนายกก็บอกเขาก็ว่ากันตามกฎหมายก็ว่าไป นะครับนะ ก็ว่ากันไปสุดท้ายคดีเป็นยังไง ก็ว่ากันไปนะ คดีเจนนี่ที่ฟ้องร้องไปถึงไหนแล้วคดีเจนนี่ก็อยู่ที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญานะอยู่ระหว่างการส่งหมาย น้องก้าวนะ ส่งหมายไปให้เจนนี่ก็ประมาณ2 เดือนครึ่งนะฮะ การส่งหมาย นะโดยทั่วไปประมาณ2 เดือนครึ่ง ยังไม่ขึ้นศาลนะครับ เฮโรอีนคือแป้งจริงคือจริงหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามคนพูด นะก็ได้ดิบได้ดีกันไปหมดแล้วแต่ละคนนะ คดีที่ประจวบเป็นอย่างไรบ้างครับ อ๋อไอคดีอะไร300 ยอดเรื่องนี้ลืมสำคัญเลยนะ คดีที่ประจวบที่ว่า300 ยอดจับรถบรรทุก แล้วเสร็จแล้วคนแรกขึ้นไปค้นไม่เจอคนที่สองขึ้นไปค้นเจอยาบ้า วันนี้ศาลตัดสินแล้วนะครับว่ายกฟ้อง นะบางคนบอกเฮ้ยฟ้องกลับตำรวจได้เลยไหมเนี่ย นะครับฟังดีๆนะฮะ คดีนี้ศาลยกฟ้องเพราะสงสัย นะเพราะมีเหตุอันควรสงสัยก็ยกฟ้องไม่ใช่แบบชนะแบบใสๆเลย นะศาลอาจจะเชื่อว่ามียาบ้าอยู่ในรถบรรทุกแต่มีข้อสงสัย นะว่าตำรวจคนแรกขึ้นไปค้นทำไมไม่เจอคนที่สองเจอ นะศาลสงสัยนะ ไม่ได้หมายถึงว่าจำเลยในคดีนี้แบบโอ้โหชนะแบบใสสะอาดนะชนะเพราะสงสัย นะ เข้าใจไหมครับชนะเพราะสงสัยคนแรกขึ้นไปแล้วไม่เจอคนที่สองเจอ ศาลก็เลยสงสัยว่า อาจจะเชื่อตามที่ตำรวจนำสืบว่าโอเคคนเนี้ยมียาบ้าอยู่ในรถ1 เม็ด แต่ฟังแล้วมันสงสัยว่าเอ๊ะคนแรกขึ้นไปทำไมไม่เจอยาคนที่สองเจอยานี่คือที่ยกฟ้อง ประเด็นแรกประเด็นที่สองก็คือว่า ไอ้คนที่สองที่ไปเจอยาเนี่ย มันขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้เอาผู้ต้องหาขึ้นไปด้วย นะครับทั้งๆที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของการตรวจค้นเนี่ย ถ้าคุณค้นตัวผู้ต้องหาถ้าคุณค้นรถผู้ต้องหาเนี่ยหลักกฎหมายเนี่ย ถ้าคุณควบคุมตัวเขาอยู่คุณต้องพาเขาไปดูด้วยขณะค้นเพื่อความบริสุทธิ์ นะว่าคุณจะไม่ยัดยาเขานี่ปรากฏว่าไอ้คนที่สองที่ขึ้นไปเนี่ย คุณไม่ได้พาผู้ต้องหาไปด้วย คุณไปค้นของคุณเองโดยผู้ต้องหาเขาไม่ได้ดูอยู่ศาลก็เลยบอกว่าไอ้มันก็เลยมีข้อสงสัยว่าไอ้ยาบ้า1 เม็ดเนี่ย นะมันมีอยู่จริงหรือไม่เป็นของผู้ต้องหาหรือไม่ ก็เลยไปเลยยกประโยชน์แห่งความสงสัยอาจจะเชื่อ ว่าผู้ต้องหามียาบ้าไว้ครอบครองโดยผิดกฎหมายแต่มันสงสัย นะสงสัยสองข้อข้อแรกสงสัยว่าคนแรกขึ้นไปค้นทำไมไม่เจอ นะคนที่สอง ทำไมเจอแล้วก็สงสัยอีกอย่างคือว่าทำไมคุณไม่พาผู้ต้องหาไอ้คนขับรถเนี่ยที่เป็นจำเลยเนี่ยไปยืนดูด้วยขณะค้น เพราะฉะนั้น ยาบ้าที่ได้มาเนี่ยนะมันได้มาโดยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการค้น เข้าใจยังเลยยก ชัดเจนไหม นี่พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคือกฎหมายเขาบอกว่าถ้าคุณจะค้นรถเขาเนี่ย ถ้าคุณควบคุมตัวเขาอยู่เนี่ยคุณต้องให้เขายืนดูด้วยอันนี้ปรากฏเขาไม่ได้ยืนดู นะเพราะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆคุณก็ได้ยามาเนี่ยมันไม่เป็นธรรมกับผู้ต้องหา นะ อาจจะมีข้อสงสัยว่าหนึ่งคุณไปยัดยาก็ได้ นะหรือคุณเอามาจากไหนก็ได้เนี่ยมันก็เลยสงสัยก็เลยยกแค่นี้ครับ จบเข้าใจไหมครับ นะนี่คือพูดง่ายๆสั้นๆคราวนี้มีปัญหาตามมามีบางคนก็ไปยุยงไปเสี่ยมให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยรายนี้ฟ้องกลับตำรวจถามว่าฟ้องกลับได้ไหม การแจ้งความกลับหรือฟ้องกลับตำรวจถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ต้องไปดูรายละเอียดคำเบิกความแล้วก็คำพิพากษาของศาลเท่าที่ผมติดตาม จากข่าวเนี่ยที่ศาลยกฟ้องในวันนี้ศาลจังหวัดหัวหินเนี่ย แค่สงสัยนะศาลก็ไม่ได้บอกนะครับว่าตำรวจเอายาไปยัด นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะฟ้องกลับตำรวจคุณต้องนำสืบให้ได้ว่าตำรวจพวกนี้เอายาไปยัดซึ่งมันนำสืบยาก พูดกันตรงๆเลยอะนำสืบยากคุณจะนำสืบยังไงว่าตำรวจเอายาไปยัด นะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูในคำพิพากษาของศาลจังหวัดหัวหินว่ามันมีไหมว่าตำรวจเอายาไปยัดถ้าไม่มีคุณฟ้องกลับก็ยาก นะเพราะการชนะคดีของคุณไม่ใช่ชนะขาดไม่ใช่ชนะแบบใสๆชนะแบบสงสัยอาจจะเชื่อว่าคุณทำผิดแต่ ยังมีข้อสงสัยอยู่ นะทำไมครั้งแรกไม่เจอครั้งหลังอันนี้แค่นี้ก็คือยกไปแต่ถ้าคุณจะไปบอกว่าตำรวจพวกนี้ยัดยาแล้วคุณจะเอาหลักฐานอะไรมานำสืบนะ เนี่ยเป็นเพียงการปฏิบัติหน้าที่ที่มันแบบ ฟังจากคำพิพากษาเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แบบมัน ไม่ปฏิอะไรบกพร่องอะทำให้คดีหลุดนะเพราะฉะนั้นการฟ้องกลับตำรวจฟ้องได้แต่โอกาสชนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า มีความสามารถในการสืบไม่ว่ายัดยาแค่นี้แต่ถ้าผมฟังจากคร่าวๆแล้วเนี่ยยาก นี่พูดตรงๆนะแต่ก็เป็นกำลังใจครับถ้าอยากจะฟ้องตำรวจก็ลองดูแต่ดูแล้วก็ยาก เพราะมันต้องสืบให้ได้ว่ายัดยาจะสืบยังไงนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายคุณชนะคดีแค่ศาลสงสัยว่าครั้งแรกทำไมไม่เจอครั้งหลังเจอ และครั้งหลังทำไมไม่ให้ผู้จำเลยไปยืนดูอยู่ด้วยแค่นี้นะครับประเด็นของคดี นะครับ นะครับว่ากันไป แล้วใครจะรับผิดชอบกับยาเม็ดนี้ครับมันต้องมีเจ้าของสิ ก็คงไม่มีใครรับผิดชอบหรอก ในแง่ของกฎหมายในแง่ของคดีก็มันก็จบกันไปแค่นั้น นะรอดคุกมาได้ก็โอเคแล้ว นะเพราะการชนะคดีแบบมีข้อสงสัยเนี่ยก็ไม่สามารถได้รับค่าตอบแทน ผู้เสียหายหรือจำเลยในคดีอาญาก็ไม่ได้เพราะมันสงสัยไม่ได้ชนะแบบไม่ได้กระทำความผิดอะไรมันไม่ใช่งั้น นะการยกฟ้องมันมีหลายอย่างเช่นไม่ได้กระทำผิดการกระทำไม่เป็นความผิดขาดอายุความ นะ อะไรพวกนี้แต่คดีนี้เป็นไง สงสัย227วรรค2ปวิอาญานะครับ เข้าใจนะให้ความรู้กันชัดเจน แล้วก็วันนี้ก็มีอีกรายแล้วครับ ตำรวจโรงพักแถวอีสาน นะครับ ขึ้นไปบนรถบรรทุก10 ล้อ แล้วก็